อื
love เลยครับ
ม
เพราะคนที่จะกด love เนี่ยยากมากเห็นไหมน้อยคนจะกด love เพราะฉะนั้นคนที่เขาเป็นเจ้าของห้องหรือเป็นเจ้าของกลุ่มนะเขาจะเปิดดูเลย มันจะเด่นเลย love
อื
หัวใจ นั่นแหละก็จะเป็นจุดดึงดูดให้กับเรา
ม ในเฟซที่มันเป็นรูปสติกเกอร์ love พวกนี้อะเหรอคะ
love เลยครับ กด love เลยครับมี like กับ
ไอ้ที่เป็นหัวใจอ่ะ
love ครับ
อ๋อมีไลค์กับ
เรากดรูป
มีหลาย
love
หัวใจ
อย่างมีไลค์มี love
อย่าไปกดไลค์
อ่า
มี love ไหม
กด love ครับ
เดี๋ยวต้องไปหาก่อน love เพราะเห็นแต่ไลค์
ใหญ่
เดี๋ยวต้องไปสังเกตดู
<laughs> กด love เลยครับนะฮะแล้วก็เวลาที่คุณจะส่งของอะไรไปน่ะอย่าไปใช้ข้อความเยอะ
ค่ะ
สั้นๆ ประโยคสั้นๆอสังหาค่ะ
อืม อือๆ
เบอร์รวยแน่นอนติดต่อมา ใช้คำเวอร์ไปเลยครับ
อือๆ อือๆๆ
ใช้คำเวอร์ไปเลยสั้นๆอย่าไปใช้เยอะ อ่าฮะและใช้แฮชแท็กชื่อตัวเองบริษัทตัวเองยิ่งดี มีคำถามไหมครับ
อย่างขายประกันอะ เราขายประกัน <chuckles> ทำไง
<laughs> ทำคลิปเยอะๆและไม่ต้องไปสนใจ SEO ผมไม่เคยใช้ SEO นี่อย่างต่ำต้องมี 35,000 นะครับ ต่อเดือนนะ บางคนต่อปีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจผมไม่ใช้เพราะอะไรผมใช้ความสม่ำเสมอในการทำคลิป ลงสม่ำเสมอเช้า6โมงก่อน8โมงเที่ยงก่อนบ่ายโมง6โมงเย็นก่อน2ทุ่มการลงโพสต์มันจะเป็นระบบ SEO อัลกอริทึมโคตรรัก มันจะรักคุณมากมันจะทำให้คุณรู้สึกว่า
วันละ 3ครั้งเหรอคะ
วันละ3ครั้งต่อ1คลิป
อ๋อวันละ3ครั้ง
ผมมี5แพลตฟอร์มผมลง5แพลตฟอร์มแค่คลิปเดียว
คลิปเดียวไม่ลงซ้ำคลิปเดิม3ครั้งเหรอคะ
ลงซ้ำแต่ละแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งเอา Facebook 1คลิป TikTok 1คลิป YouTube 1คลิป Instagram 1คลิป
คือ1แพลตฟอร์มเนี่ยลงคลิปเดิม3เวลา
ถูกต้องครับ
ต่อวัน
ต่อวัน
อ้าวนึกว่าลงซ้ำไม่ได้
ลงซ้ำได้
อ๋อ
ลงซ้ำได้แต่ไอ้ซ้ำของคุณเดี๋ยวก่อนนะถ้าสมมุติว่าคุณอสังหาอย่างเดียวแล้วคุณไปลงสามเวลาแค่คลิปเดียวอันนี้ก็ไม่ดีนะ ไม่ดีเอาเป็นแบ่งด้วยสมมุติว่าผมนะ
อา อา
ฉีดโฟมหลังคาตอนเช้ากลางวันทำแพ
ค่ะ
ส่วนกลางคืนฉีดโฟมใส่เรือยาง
อ๋อ
แยกนี้หน่อยแยกนี้หน่อยแยกนี้หน่อยอย่าไปซ้ำกันไม่ดี
อ๋อ
แยกเนื้อหา
อืม
แยกเนื้อหา
เรียกเนื้อหาอ๋อ
นะครับ
อือๆ
แล้วก็ยังมีอีกก็คือในส่วนของ เรื่องของการแท็กนี่สำคัญมากๆพยายามใช้ชื่อตัวเองให้เยอะๆที่สุด เพราะว่าทุกคนต้องการเปิดตัวตนใช้ชื่อตัวเองอาจารย์ใช้ชื่ออะไรอาจารย์ต้นอะไร
อาจารย์ต้นมงคลร่ำรวยนะ
แฮชแท็กอาจารย์ต้นมงคลร่ำรวย แฮชแท็กอาจารย์เผือกตาทิพย์แฮชแท็กอาจารย์
ไปฟัง
เป็นโค้ชเป็นธรรม แฮชแท็กชื่อตัวเองให้มากและบริษัทตัวเองให้มากมันจะขึ้นอยู่หน้า Google
อืม
สำคัญครับ และเมื่อกี้มีใครถามผมบอกว่าเว็บไซต์
อืม
กับแพลตฟอร์มอันไหนจะอยู่ทนกว่าผมตอบทันทีเลยนะเว็บไซต์
เว็บไซต์
มันจะทำให้คุณน่ะมันอยู่ได้ตลอดชีวิตย้ำแพลตฟอร์มสามารถมีปิดได้ มีหยุดได้ มีไม่มีทำการได้ และมันมีการปิดการมองเห็นได้แพลตฟอร์มส่วนเว็บไม่มีการปิดการมองเห็น
อืม
มีแต่ว่าถ้าคุณลงงานของคุณเรื่อยๆแล้วเว็บไซต์คุณพยายามลงงานบ่อยๆด้วย มันจะทำให้คุณขึ้นอัลกอริทึมสู่หน้า Google พิมพ์ผมไปเลยครับแพลอยน้ำ ติดที่หน้าหนึ่ง Google ตอนนี้ อ่าฮะใช่
เอ๊ะตอนแรกนึกว่าคนเดี๋ยวเนี้ยเขาไม่ค้นทางเว็บไซต์แล้วก็เลยว่าจะเลิกจ่ายค่าเว็บไซต์แล้ว
อย่าเลิกจ่ายครับ
อืม
คุณกำลังฆ่าตัวเองเลย ค่าโดเมนผมเสียเดือนละ 2,000 บาทต่อหนึ่งเว็บผมมี3เว็บ
เออ อันนี้เว็บแบบไม่มีกุญแจอะ
ไม่มีใจต้องสมัครครับแล้วก็เข้าให้มันเป็นสู่เขาเรียกว่าเป็นตัวตน
เพราะว่า อืม
เป็นเจ้าของขายเองให้ชัดเจนด้วยต้องเข้าไปทำเรื่องพวกนี้ด้วย
คือสมัยตอนเป็นตัวแทนใหม่ๆอะเนาะเมื่อ 20ปีที่แล้วเนี่ย
อ่าฮะ ครับผม
ตอนนั้นก็
อย่าปิดนะพี่อย่าปิด
ใช้เว็บไซต์แล้วเลยได้ลูกค้าได้ฐานตลาดเยอะแยะแล้วพอเราอยู่ตัวแล้วอะเราก็เลยไม่ค่อยได้สนใจเว็บไซต์แล้ว
อ่าฮะ ครับ
เออแล้วตอนนี้ก็ทางเว็บไซต์ก็ไม่ได้ลูกค้าแล้ว
อ่า โอเค ผมก็จะแจ้งก่อนเมื่อสักครู่นี้แล้วว่าเว็บไซต์จะเป็นที่หนึ่งของชีวิตเรา
เหรอคะ
เว็บไซต์
สมัยก่อนจ่ายปีละ 3,900
อ่าแพลตฟอร์มยังมีปิด อ่าฮะแพลตฟอร์มยังมีปิดแพลตฟอร์มยัง
อืม จ่ายต่อไปใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ
ปีละ 3,900
<laughs> รู้จักไฮไฟใช่ไหม
ไฮไฟว์ปิดแล้วปิดแล้วอาๆ
อยู่ไหมคุณหน่อยไฮไฟหูภาพพวกเราเต็มไปหมดเลยเห็นไหม
อืม
ปิดไปเลย
อืม
อย่าไปเชื่อถือแพลตฟอร์มจงเชื่อถือเว็บไซต์ ไม่มีคำว่าปิด
อืม เหรอคะอ๋องั้นเดี๋ยวไปจ่ายต่อไม่รู้เขาอันนี้จ่ายเขาหรือยัง เพราะเมื่อก่อนได้ ฐานตลาดจากเว็บไซต์ไงตอนมาขายประกันใหม่ๆ
ครับ แล้วคุณเก่งตอนนี้คุณทำ